สวัสดีรอบ2นะคะ สวัสดีพบกับรายการ YLG Gold Night ค่ะ เจอกันเป็นอีกครั้งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นค่ำของวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีการแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทองคำเองตอนนี้มีการพักตัวลงมาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการพักตัวที่หลายๆคนคงตั้งคำถามนะคะว่าพักตัวอย่างนี้แล้วจะสามารถกลับขึ้นไป retest ใกล้ๆ 1,800 เหรียญได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันค่ะ ไล่กันทั้งปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ทองคำเขามีการปรับตัวสูงขึ้น แล้วอะไรที่ทำให้น้องทองเขาพักตัวลงมานะคะ แล้วก็ไปว่ากันเรื่องของเทคนิคด้วยว่าพอทองเขาพักตัวมาแบบนี้เนี่ยซื้อได้หรือเปล่า แล้วซื้อที่จุดไหนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยกว่าว่าตอนนี้นะคะน้องทองเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นบ้างที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีการเคลื่อนไหว ต้องบอกกันว่าค่ะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นสัปดาห์เฟดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังเฟดเนี่ยทองก็จะเคลื่อนไหวรุนแรงมากเลยค่ะ มีการปรับตัวสูงขึ้นก่อนช่วงเฟดนะคะ หลังจากนั้นก็ปรับตัวลดลงแรงลงมาแตะ low สุดบริเวณ 1,756 US dollar ounce แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ทองคำเองเนี่ยจะเห็นได้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมามีการปิดมันนะคะ เป็นการปิดเดือนเมษายนค่ะ ในแดนบวกเป็นเดือนแรกของปีนี้เลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามกรากุมภามีนาเป็นไม่ได้ร้องเพลงจ๊ะนะคะ จะเห็นได้ว่าทองเนี่ยปิดลบ3เดือนติดต่อกันค่ะ แต่ว่าเดือนเมษาเนี่ยทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นถึง 61.24 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือมีการปรับตัวสูงขึ้นถึง 3.59% เป็นเดือนที่ดีที่สุดเป็น the best month ในรอบปีเลยนะคะ แต่ทองคำก็ไม่หยุดร้อนแรงแค่นั้นค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าวันทำการแรกของเดือนพฤษภาคม ทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างหวือหวาค่ะ สาเหตุอะไรล่ะที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวขึ้นของทอง ถ้าใครสังเกตราคาค่ะ จะเห็นได้ว่าทองคำเนี่ยเขาเริ่มปรับตัวสูงขึ้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายๆนะคะ บ่ายๆของเมื่อวานนี้ค่ะ เพราะอะไร เพราะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งยูโรโซนค่ะ ปรากฏว่าออกมาดีเกินคาดค่ะ ตั้งแต่เรื่องของตัวเลขยอดค้าปลีกของเยอรมนีนะคะ ก็ออกมาดีเกินคาดนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ตัวเลขดัชนี PMI ภาคการผลิตของเยอรมนีก็ออกมาดีเกินคาดเช่นเดียวกันค่ะ อย่างตัวเลข German Manufacturing PMI เนี่ยแตะประมาณเกือบๆ 70 จุดเลยนะคะ แล้วก็ German Retail Sale ก็ออกมาเรียกได้ว่าปรับตัวดีเกินคาด ก็ยิ่งทำให้ทุกคนคาดการณ์ค่ะว่านี่แหละเศรษฐกิจฝั่งยูโรโซนเริ่มมาแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ มีตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่เปิดเผยเมื่อวานนี้ จะเป็นดัชนีภาคการผลิตจากฝั่งยูโรโซนค่ะ ตัว Markit นะคะเขามีการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตขั้นสุดท้ายของยูโรโซน จริงๆตัวเลขนี้เนี่ยออกมาแย่กว่าคาดนะคะ แต่พอดูรวมๆแล้วถือว่าแข็งแกร่งค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าดัชนี PMI ภาคการผลิตของยูโรโซนเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นแตะ 62.9 ในเดือนเมษายนค่ะ ที่น่าสนใจคือเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นับย้อนไปตั้งแต่Markit เขาเริ่มเก็บข้อมูลในเดือนมิถุนาปี 1997 เลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ พอตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนออกมาดีแบบนี้ บวกรวมกับการกระจายวัคซีนในฝั่งยูโรโซนที่คืบหน้าไปอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งเยอรมนีฝั่งฝรั่งเศส หรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยก็เริ่มมีการไล่ตามค่ะ ฉีดวัคซีนให้ทันอังกฤษ ฉีดวัคซีนให้ทันสหรัฐแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น มุมมองเหล่านี้ค่ะ ทำให้ทุกคนเนี่ยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนเนี่ยน่าจะ catch up แล้วล่ะ น่าจะฟื้นตัวขึ้น เรียกได้ว่าไม่หนีจากฝั่งสหรัฐมากนัก Reflect ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในสกุลเงินยูโรค่ะ มุมมองเชิงบวกแบบนี้ทำให้ยูโรเขามีการแข็งค่าขึ้นมานะคะ ฟื้นตัวจาก low บริเวณ 1.17 ในช่วงปลายเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมายืนเหนือ 1.20 ซึ่งเป็นระดับแนวต้านทางจิตวิทยาค่ะ แล้วเขาก็มีการ break out down trend line ด้วยนะคะ พอยูโรแข็งค่าแบบนี้ ดอลลาร์เป็นยังไงคะ ก็มีการอ่อนค่าเป็นปัจจัยแรกที่เริ่มต้นหนุนทองคำเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยทำให้หลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ ธนาคารค่ะ เขามีการออกมาคาดการณ์การเคลื่อนไหวของสกุลเงินยูโรในอนาคตนะคะเป็นไปอ่านเจอมาจาก Bloomberg ค่ะเขาบอกว่าตัวนักวิเคราะห์จาก Citigroup เอ่ย Bloomberg Intelligence เอ่ย Commerzbank เอ่ยเขามีการ forecast การเคลื่อนไหวของสกุลเงินยูโรในระยะถัดๆไปของปีนี้ค่ะ หลายๆ ค่ายเนี่ยให้เป้ายูโรที่ค่อนข้างสูงนะคะ ตอนนี้เนี่ยยูโรเคลื่อนไหวอยู่ราวๆประมาณ 1.2040 ค่ะ Commerzbank เนี่ยคาดการณ์มองว่ายูโรเนี่ยน่าจะสามารถดีดขึ้นมาแตะ 1.23 ภายในสิ้นปีนี้นะคะ มีคนมอง bullish กับยูโรมากกว่านั้นค่ะ Bloomberg Intelligence มองว่าค่าเงินยูโรเนี่ยจะกลับมาแตะ 1.25 ภายในซัมเมอร์นี้เลยนะ แล้วก็ Citigroup เองก็มองบวกค่ะ มองว่าสกุลเงินยูโรเนี่ยจะเคลื่อนไหวอยู่ราวๆ 1.25 ถึง 1.275 ดอลลาร์ภายในไตรมาส 3 ของปีนี้ เท่ากับว่าทุกๆค่ายค่ะ มองคล้ายๆกันว่าเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนน่าจะฟื้นตัวแข็งแกร่งหลังจากนี้นะคะ บวกรวมกับการกระจายวัคซีนน่าจะทำให้เขาสามารถควบคุมการระบาดของโควิด -19 ได้ทำให้หลายๆที่เนี่ยน่าจะเริ่มผ่อนคลายล็อกดาวน์ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ เพราะฉะนั้นการแข็งค่าของสกุลเงินยูโร เลยเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการอ่อนค่าของดอลลาร์แล้วก็ทำให้ทองขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วทองเนี่ยมาขึ้นจริงๆช่วงตลาดสหรัฐนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตัวเลขฝั่งยูโรโซนดีใช่ไหมคะ กลับกันค่ะ ตัวเลขภาคการผลิตของฝั่งสหรัฐกลับกลายเป็นว่าแย่เกินคาดนะคะ ทั้งดัชนี PMI ภาคการผลิตจาก ISM ค่ะ ออกมาปรับตัวลดลงแตะ 60.7 นะคะ ในเดือนเมษายน ถือว่าต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ว่าจะอยู่ที่ 65 ค่ะ ตัวดัชนี PMI ภาคการผลิตจาก Markit ก็ปรับตัวขึ้น แต่ขึ้นน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ พอตัวเลขในฝั่งสหรัฐออกมาแย่เกินคาดนะคะ ก็เลยยิ่งทำให้ตัวดอลลาร์ค่ะที่อ่อนอยู่แล้วนะคะ ยิ่งอ่อนค่าเข้าไปอีกค่ะ ดอลลาร์ก็เลยมีการร่วงลงจาก high ระหว่างวันบริเวณ 91.39 เนี่ย ลงมาแตะ low 90.806 เมื่อคืนนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าทำไมน้องทองขึ้นก็ดอลลาร์ไหลเป็นน้ำตกแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ดอลลาร์เท่านั้นค่ะ เมื่อวานนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี หรือว่า bond yield 10 ปีเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวล้อไปกับการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่แย่เกินคาดเช่นเดียวกันค่ะพอตัวเลขแย่เกินคาดก็ทำให้ bond yield 10 ปีเนี่ยร่วงกลับมาเคลื่อนไหวต่ำกว่า 1.6% นะคะ ลงมาแตะ 1.581% เพราะฉะนั้นพอดอลลาร์แข็งดอลลาร์อ่อนนะคะ bond yield ร่วงนะคะ ทองคำก็เลยเป็นที่มาค่ะที่ทำให้น้องทองเขามีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ขึ้นมาแตะระดับสูงสุดนะคะ บริเวณ 1,798 US dollar per ounce ค่ะ แต่ทองเนี่ยก็ขยับขึ้นได้ฉิดเฉียดแถวๆนั้นนะคะ หลายรอบแล้วที่น้องทองเขาขึ้นไปใกล้ๆ 1,800 เหรียญแล้วก็เผชิญกับแรงขายออกมา ปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวลงของทองเมื่อวานนี้ ส่วนหนึ่งให้น้ำหนักไปทางปัจจัยทางเทคนิคค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าโซน 1,800 เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่ทุกคนเล็งเอาไว้อยู่นะคะ เตรียมขายว่างั้นนะคะ บวกรวมกับเกิดสัญญาณทางเทคนิค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดสัญญาณอะไรนะคะ แต่โดยรวมแล้วคืนนี้ปัจจัยที่จะชี้นำทิศทางทองคำยังเหมือนเดิมค่ะ ยังเป็นเรื่องราวของดอลลาร์สหรัฐ ยังเป็นเรื่องของ bond yield 10 ปีว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ดังนั้นปัจจัยอะไรล่ะที่จะส่งผลกับทั้ง bond yield กับดอลลาร์ในคืนนี้ ก็ต้องบอกว่าหนีไม่พ้นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยแหละค่ะ วันนี้เบนก็เลยอยาก wrap up ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง มีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจบ้างในสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยตัว Trade Balance ค่ะ หรือว่าดุลการค้าของสหรัฐค่ะ แล้วก็มีตัว Factory Order หรือว่ายอดคำสั่งซื้อภาคโรงงานนะคะ ก็ต้องดูว่าคืนนี้ตัวเลขจะออกมาดีกว่าคาด หรือว่าแย่กว่าที่คาดนะคะ ไฮไลท์เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์ค่ะ พุธจะมีการเปิดเผยตัวดัชนี ตัวเรียกได้ว่าการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP ค่ะเขาเรียกว่า Non-Farm ADP นะคะแล้วก็วันพฤหัสจะมีการเปิดเผยตัวดัชนี PMI ภาคการบริการจาก ISM นะคะรวมถึงตัว Jobless Claim ด้วยนะคะไฮไลท์สุดๆอยู่ในวันศุกร์ค่ะจะมีการเปิดเผยตัว Non-Farm Payroll นะคะหรือว่า Non-Farm Employment Change หรือว่าภาษาไทยก็คือการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนั่นเองประจำเดือนเมษายนนะคะรวมถึงจะมีการเปิดเผยอัตราการว่างงานแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานด้วยถือว่าเป็นไฮไลท์สุดๆในสัปดาห์นี้ค่ะนอกจากนี้ค่ะนอกจาก เรื่องของฝั่งสหรัฐแล้วสัปดาห์นี้วันพุธก็จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ของไทยด้วยค่ะตอนนี้เนี่ยทุกคนมองว่ากนง.จะลดดอกเบี้ยหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราก็เผชิญกับการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะคะแต่ว่า Reuters Poll เอ่ยแบงก์ในไทยเอ่ยนะคะ Bloomberg เอ่ยคาดการณ์ตรงกันเลยค่ะว่าการประชุมกนง.คืนนี้เนี่ยคือโทษทีค่ะพุธนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ 0.5% ตามเดิมนะคะแต่ค่ะถ้าหากว่ามีผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เลวร้ายกว่าเดิมสถานการณ์แย่ลงนะคะอาจจะมีโอกาสที่ตัวกนง.เนี่ยเขามีการลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการประชุมกนง.รอบนี้ก็เลยต้องจับตาสัญญาณการดำเนินนโยบายการเงินในอนาคตของกนง.ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะถ้าหากว่าเขามีการเรียกได้ว่าลดดอกเบี้ยจริงนะคะหรือว่าส่งสัญญาณในการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินจริงนะคะส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยจริงเนี่ยก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ตัวค่าเงินบาทอ่อนค่าในระยะสั้นๆแล้วก็สร้างแรงหนุนให้กับตัวราคาทองคำในประเทศได้นะคะ ทีนี้มาว่ากันเรื่องของเทคนิคทองคำกันดีกว่าค่ะทองคำเราคุยกันล่าสุดวันศุกร์นะคะวันศุกร์เนี่ยทองคำเขาย่อลงมาค่ะแล้วก็ไม่ได้ทำโลใหม่ต่ำกว่าโลของวันพฤหัสที่บริเวณ 1,756 US dollar ounce นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ทองคำเขาก็ปรับตัวขึ้นแข็งแกร่งค่ะขึ้นไปแตะไฮสุดที่บริเวณ 1,798 US dollar ounce นะคะเพราะฉะนั้นค่ะพอแตะ 1798 ซึ่งโซนนั้นเป็นโซนสำคัญมากค่ะเพราะอะไรหนึ่งเลยเขาเป็นไฮเดิมนะคะไฮเดิมที่ทองคำเขาขึ้นไปทดสอบในช่วงประมาณวันที่ 21 นะคะ 21 ที่ผ่านมา 21 เดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ2เลย 1798 เป็นเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันนะคะและ 3 ค่ะ 1798 โซนนี้เนี่ยใกล้แนวต้านจิตวิทยาบริเวณ 1,800 เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอขึ้นไปใกล้ๆปุ๊บก็ทำให้หลายๆคนเลือกที่จะขายทำกำไรออกมาค่ะ บวกรวมกับสัญญาณทางเทคนิคค่ะ สัญญาณทางเทคนิคที่เป็นโปรยใน subject คืออะไรนะคะ หลายๆครั้งเป็นย้ำตลอดว่าเวลาที่จะซื้อหรือขายเนี่ยอยากให้สังเกตค่ะ หันมาดู RSI นิดนึงนะคะ RSI ก็คือจะเป็น oscillator ชนิดหนึ่งค่ะ หันมาดูว่าเขาเกิดสัญญาณอะไรบางอย่าง มีสัญญาณความขัดแย้ง ระหว่างราคากับ oscillator หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้นว่าเราจะซื้อหรือเราจะขาย อย่างเมื่อวานนี้ค่ะ หลายๆคนก็กังวลว่าเฮ้ยมันจะไป 1,800 หรือเปล่า มันจะพุ่งไปเลยหรือเปล่า จะตกรถหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าพอหันมาดู RSI ค่ะ ยิ่งเฉพาะใน time frame 4 ชั่วโมง ซึ่งเป็น time frame ที่ไม่ค่อยมีสัญญาณหลอกนะคะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะ อย่างที่เป็นบอกราคาแอบมี high นิดหน่อยนะคะ อย่าง high เมื่อวานอยู่ที่ 1798.01 อันนี้เป็นกราฟจาก Investing นะคะ แต่ว่า high ในช่วงก่อนหน้าในเดือนเมษาเนี่ยมี high อยู่แค่ประมาณ 1,797 ปลายๆ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถือว่าราคามี higher high นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น higher high ที่เล็กน้อย แต่พอมาดู RSI ใน time frame 4 ชั่วโมง เห็นไหมคะว่า RSI เนี่ยเขาเรียกได้ว่าสร้างภูเขาที่ห่างไกลกับภูเขาก่อนหน้ามากนะคะ ไม่ได้ทำ higher high ด้วยซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสัญญาณนี้เขาเรียกว่าอะไร เป็นสัญญาณ divergence ค่ะ เป็น divergence ระหว่างราคากับ oscillator อย่าง RSI นะคะ แล้วก็เป็นสัญญาณ bearish RSI divergence ด้วย บ่งชี้ว่าแรงซื้อในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันชะลอตัวลงแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะขึ้นต่ออาจจะมี แต่ว่าการพักตัวน่าจะมีโอกาสมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาค่ะว่าทำไมทองคำถึงลง ก็เพราะแรงขายทำกำไรกับแรงขายทางเทคนิคเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้น้องทองกำลังย่อตัวลงมาค่ะ โดยรวมแล้วนะคะกำลังลงมาหาแนวรับต้องตั้งฐานใหม่ละนะคะ สะสมกำลังนะคะ แต่ถ้าหากว่าเขาอยากขึ้นต่อนะคะ ขึ้นกลับไป test high เนี่ย การย่อตัวต้องไม่หลุดแนวรับหลาย ๆ แนวค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าแนวรับไหนที่น่าสนใจสำหรับวันนี้นะคะ เบนให้น้ำหนักแนวรับที่สำคัญสำคัญอยู่ 2 แนวนะคะ แนวล่างสุดแนวแรกจะอยู่ที่ 1,772 US dollar ounce ค่ะ 1772 คือกรอบล่างสุดของกรอบ Sideway Up สีเขียวๆ อันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลุด 1772 เนี่ยเท่ากับว่าเขาหลุด trend line ค่ะ รูปก็จะไม่สวยนะคะ หลุด 1772 ลงมาเนี่ย แนวรับสำคัญจริงๆ จะอยู่ในโซน low ของทองคำในวันศุกร์บริเวณ 1,762 แล้วก็ low ของทองคำในวันพฤหัสที่ 1,756 US dollar ounce ค่ะ นี่คือ 2 แนวรับสำหรับคนที่ไม่ใช่ขาซิ่งค่ะ อาจจะ safe safe นิดนึงนะคะ รอซื้อเมื่อทองคำย่อตัวลงมาไม่หลุดกรอบล่างของกรอบ sideway up อันนี้นะคะ ใกล้ๆ 1772 นะคะ และ stop loss ทันทีถ้าหากทองคำเขาหลุดจุดนี้นะคะ คือ 1756 1762 นะคะ แต่ใครเป็นขาซิ่งนะคะ อาจจะรอดูนิดนึง วันนี้เป็นวัดแนวรับระยะสั้นไว้ให้แล้ว เป็นใช้ Fibo Retracement สีแดงๆ อันนี้นะคะ วัดจาก high ของเมื่อคืนนี้มาหา low ของทองคำในวันศุกร์ค่ะ เพื่อวัดการย่อตัวของราคานะคะ แนวรับก่อนหน้าที่จะถึง 1772 เนี่ย จะเป็นแนวขาซิ่งนิดหนึ่งนะคะ อยู่แถวๆประมาณ 1780 1776 ค่ะ จริงๆแล้วถ้าหากว่ายังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวก็ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ รอดูจังหวะดีๆนะคะ แนวรับ 2 แนวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปลอดภัยกว่านะคะ แต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วราคาย่อตัวลงมาแนวรับระยะสั้นในโซน 1,780 ถึง 1,776 ซึ่งเป็น Fibo Retracement ที่ 50%ถึง 61.8%แล้วไม่หลุดนะคะ จุดนี้อาจจะเกิดการดีดตัวกลับในระยะสั้นๆได้ แต่ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าการลงทุนทองต่อให้เขาอยู่ในกรอบ sideway up เนี่ย แต่ก็ไม่อยากให้ถือยาวนะคะ ดีดตัวขึ้นไปเนี่ยพิจารณาตามแนวต้านต่างๆ เป็นจุดในการขายทำกำไรนะคะ ต้านแรกเนี่ยอยากให้รอดู high ของเมื่อคืนนี้เลยค่ะ 1798 นะคะ ถ้าไม่ผ่านก็เป็นจุดขายค่ะ ผ่านได้เนี่ย ก็สามารถที่จะรอการปรับตัวสูงขึ้นต่อค่ะ ขึ้นไปดูที่บริเวณ 1,700 1,805 ถึง 1,816 US dollar ounce ค่ะ ใช้กรอบแนวรับแนวต้านนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะคะ เวลาทองคำเขาดีดขึ้นไปทำ higher high นะคะ ถ้าในกรณีที่ RSI ยังไม่ได้ทำ higher high ยังมีสัญญาณ bearish RSI divergence เนี่ย จะถือว่าเป็นสัญญาณที่เราต้องระมัดระวังนะคะ ถือว่าเป็นจุดขายมากกว่าจุดซื้อเช่นเดิมค่ะ นี่คือภาพรวมของปัจจัยทางเทคนิคนะคะ โดยรวมแล้วทองคำเขามีการพักตัวลงมานะคะ พักตัวจากเรื่องของปัจจัยทางเทคนิคนะคะ นั่นก็คือ bearish RSI divergence บวกรวมกับถ้าไปดูดอลลาร์แล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าดอลลาร์สหรัฐนะคะ เขามีการ เรียกได้ว่า ฟื้นตัวขึ้นนะคะ จาก low ของเมื่อวานนี้ก็เลยเป็นที่มาสำคัญที่ทำให้น้องทองเขามีการอ่อนตัวลงมานะคะ ทดสอบแนวรับ แต่โดยรวมก็ถือว่ายังต้องรอดูค่ะ รอดูว่าเขาจะพักตัวได้มากน้อยแค่ไหน อย่างที่เบนบอกนะคะ จุดปลอดภัยในการเข้าซื้อ ใครที่เป็นคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยเนี่ย รอดู 2 แนวนี้นะคะ 1772 นะคะ แล้วก็ 1756 1762 นะคะ ทยอยซื้อไปนะคะ แบ่งไม้แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปเนี่ย 1798 1805 1816 ถือว่าเป็นแนวต้านที่เราควรจะทยอยขายออกไปนะคะ มาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เบนจะเขินๆนิดนึงเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เบน stream สดเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณมาดามแหม่มนะคะ สวัสดีคุณสง่าค่ะ คุณสง่ามีเสียงแล้วเนาะ สวัสดีคุณโยลดาด้วยนะคะ สวัสดีคุณเมเมดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณฉลองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณตีนะคะ สวัสดีคุณออดี้อินเวสเตอร์ค่ะ สวัสดีคุณธัญชนค่ะ เป็นเรียนไปแล้วนะคะว่าแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ รับเนี่ยจริงๆแล้วมีรับระยะสั้นเราสามารถใช้ Fibo Retracement ได้นะคะ เป็นตีให้แล้วสีแดงๆนี้นะคะ ถือว่าใกล้แนวรับระยะสั้นในโซน 1776 1780 แล้วค่ะ แต่แนว recommend นะคะว่าทยอยซื้อปลอดภัยไม่ใช่ขาซิ่งเนี่ยอาจจะรอดูเขาลงมาย่ำแถวๆใกล้ๆค่ะ กรอบล่างสุดของ sideway up อันนี้นะคะ ถ้าไม่หลุดเนี่ยจะทยอยซื้อก็ถือว่าเป็นจุดที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็แนะนำ stop นะคะ ในกรณีที่หลุด 1756 1762 ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการบ่งชี้ว่าเอ๊หรือการปรับตัวขึ้นมันจบแล้ว แล้วทองคำอาจจะมีโอกาสอ่อนตัวลงในแตะแนวรับในระดับที่ต่ำกว่านะคะ ถ้าลอง convert เป็นราคาไทยนะคะ ราคาไทยเนี่ยพยายามซื้อให้ใกล้ 26,100 ค่ะ Stop loss 25,850 บาทต่อบาททองคำ ดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน 26,500 26,600 ขายทำกำไรออกไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ เบนน่าจะตอบคำถาม ครบเรียบร้อยนะคะ สวัสดีคุณวรสรค่ะ สวัสดีคุณวิชัยแสงด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็เรียกได้ว่าไปดูโปรโมชั่นค่ะ ขายของกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้วางเงินหลักประกัน 50,000 นะคะ สามารถซื้อขายทองคำแท่ง 99.99 ได้ 1 กิโล 96.5% นะคะ ได้ 60 บาททองค่ะ หรือใครนะคะที่เทรดในตลาด TFEX ค่ะ ก็สามารถที่จะมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้นะคะ YLG Futures มีทุก Product ในตลาด TFEX เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Set 50 Index Future Go Online Futures หรือจะเป็น Single Stock นะคะ พิเศษสุดค่ะ ลดค่าคอมมิชชั่นถึง 80% ไปเลยค่ะ และใครนะคะอยากซื้อหาเป็นทองคำแท่งนะคะ เหรียญทองคำ ทองรูปพรรณ การ์ดทองคำนะคะ ก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ค่ะ ที่ www.ylgprecious.co.th นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของโควิดเลยค่ะ เพราะว่าซื้อออนไลน์นะคะ เลือกปุ๊บจ่ายเงินปั๊บนะคะ ผ่านระบบของธนาคาร แล้วเราก็จะส่งของตรงถึงบ้านเลยนะคะ โดยรวมแล้วนะคะก็เรียกได้ว่า ตอนนี้นะคะทองคำก็น่าสนใจค่ะแต่ว่ายังแนะนำว่าอยากให้ดูแนวรับสักหน่อยนะคะรับแต่ละรับเนี่ยอาจจะต้องรอดูว่าเขาสามารถที่จะรับอยู่ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเบนขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขออภัยถ้าหากว่ามีความผิดพลาดใดๆนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ